ความรู้ 5 นาทีกับ MrTHAIFA
ความรู้ 5 นาทีกับ MrTHAIFA วันนี้มีเรื่องราวจากเพจเพจหนึ่งชื่อว่า Start Your Way เส้นทางนายตัวเอง เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อโทชิ ชีวิตของนายคนนี้น่าสนใจยังไง แล้วทำไมต้องตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า ทำไมถึงไม่ให้ยืมเงิน เราลองมาฟังกันดูนะคะ ผู้เขียนเชื่อว่ามันให้แนวคิดดีๆหลายอย่างค่ะ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้ชายชื่อโทชิ มีอาชีพออกทะเลไปหาปลา ได้ปลามาขาย และเอาเงินมากินเที่ยวสนุกไปวันๆ ไม่เคยคิดจะเก็บเงินเลย เพราะคิดว่าเงินหมด เดี๋ยวก็ไปหาปลามาใหม่ แค่นี้ก็สบายแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง โทชิไปหลงรักหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีฐานะทางสังคมสูงกว่า และร่ำรวยกว่าเขามากมายนัก โทชิรู้สึกเศร้ามากที่ตัวเองแตกต่างจากผู้หญิงคนนั้น นั่งคร่ำครวญได้แต่คิดว่าจะทำอย่างไรดีที่จะให้ผู้หญิงมาสนใจเขา และโทชิก็คิดขึ้นได้ มุ่งไปขอยืมเงินมาก้อนใหญ่ แต่ไม่ใช่เอามาเพื่อต่อยอดทำมาหากินนะ แต่โทชินำเงินทั้งหมดนั้นไปซื้อข้าวของ ซื้อบ้าน จ้างคนรับใช้ ซื้อแก้วแหวนเงินทอง ทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้หญิงเข้าใจว่าตัวเองฐานะเท่าเทียมกับเขา และแล้วก็เป็นจริงอย่างที่โทชิอยากให้เป็น คือผู้หญิงดีใจและหลงเชื่อว่าตัวเองมีคนรวยมาชอบ แต่ชีวิตมันไม่ง่ายอย่างนั้นสิ จากที่โทชิไปกู้เงินเขามา โทชิหาปลาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้หนี้ โทชิไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง โทชินึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนชื่อซาโตรุ มีฐานะค่อนข้างร่ำรวย โทชิเลยเดินทางเพื่อไปขอยืมเงินซาโตรุ แต่กลับถูกซาโตรุปฏิเสธบอกว่าเราคงให้เงินนายไม่ได้หรอก ขืนให้เงินนายไป ก็จะไปสร้างหนี้เพิ่มอีกอยู่ดี และก็ต้องกลับมายืมเงินเราอีกอยู่ดี แต่ถ้าจะให้เราหางานให้ เรายินดีช่วยนะ โทชิได้ยินเช่นนั้น ก็โมโหมาก ด่าทออย่างเสียหาย บอกว่าต่อไปนี้ถ้ามีเงินจะกลับมาเยาะเย้ยซาโตรุให้ได้ แล้วโทชิก็กลับไปด้วยความผิดหวัง โทชิกลับมาก็หาปลาทั้งเช้าทั้งเย็น ก็ยังมีเงินไม่พอใช้หนี้ แต่แล้วก็มีพ่อค้าคนหนึ่งมาหาโทชิที่บ้าน บอกจะรับซื้อปลาของโทชิในราคาที่สูง และจ่ายล่วงหน้าให้ด้วย โทชิดีใจมาก เพราะเงินที่พ่อค้าคนนั้นมารับซื้อให้ราคาสูง มากพอที่เขาจะใช้หนี้ได้ทั้งหมด จนกระทั่งวันหนึ่งโทชิหมดหนี้และร่ำรวยกว่าเก่ามากมายนัก และยังสามารถทำฝันตัวเองให้เป็นจริงได้ ด้วยการได้คบกับผู้หญิงคนที่ร่ำรวยคนนั้น และได้แต่งงานกัน ในงานแต่งซาโตรุเพื่อนของโทชิก็มา แต่โทชิไม่ยอมเจอ เพราะโกรธที่ซาโตรุไม่ยอมช่วยเหลือ อยู่มาวันหนึ่งโทชิกำลังออกเดินทางเพื่อที่จะไปหาซาโตรุและทับถมซาโตรุอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ระหว่างทางได้เจอกับพ่อค้าที่มารับปลาไปขาย โทชิรีบกล่าวขอบคุณ และพูดว่า วันนี้ถ้าไม่ได้พ่อค้ามาช่วยรับปลาไปขาย ตัวเองคงไม่มีวันนี้ พ่อค้าก็ขอบคุณตอบเช่นกัน และถามโทชิว่าจะไปไหน โทชิบอกว่าจะไปหาซาโตรุพ่อค้าปลาบอกว่าจะไปขอบคุณซาโตรุหรือ โทชิฟังแล้วก็สงสัยว่าทำไมพ่อค้าถึงบอกว่าเราจะไปขอบคุณ ทั้งๆที่เราจะไปด่าทอด้วยซ้ำ เท่านั้นเองพ่อค้าก็เล่าให้ฟังว่าก็ท่านซาโตรุเนี่ยแหละที่เป็นคนแนะนำท่านโทชิให้เขา และการันตีกับเขาว่าท่านโทชิเป็นคนที่จับปลาเก่งที่สุดในหมู่บ้านนั้น พอได้ฟังแค่นั้นโทชิถึงกับทรุดและเสียใจในสิ่งที่ตัวเองคิดไม่ดีมาตลอด และเมื่อไปถึงบ้านซาโตรุ โทชิรีบขอบคุณซาโตรุบอกว่าวันนั้นที่ไม่ให้เงิน เพราะคิดว่าปัญหาของโทชิไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่ความคิดและการกระทำ จากนั้นมาทั้งสองก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และคอยช่วยเหลือกันเสมอมา เรื่องเล่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่จะช่วยเหลือใคร ไม่จำเป็นต้องช่วยเป็นเงินทองเสมอไป อาจช่วยเหลือด้วยการให้งาน หรือการแนะนำที่สามารถทำให้เขาช่วยตัวเองได้แบบยั่งยืน โดยเฉพาะเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดเราให้เพื่อนยืมเงินภายหลังเมื่อมีปัญหานอกจากจะเสียเงินแล้ว อาจเสียเพื่อนด้วยก็เป็นได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าดีๆจากเพจ Start Your Way เส้นทางในตัวเอง เพื่อนๆลองไปหาฟังดูกันนะคะ มีหลายคลิปเลยค่ะที่น่าสนใจ วันหลังเดี๋ยวผู้เขียนจะพยายามหาเรื่องเล่าดีๆ ที่เกี่ยวกับการเงินมาเล่าให้ฟังกันอีกค่ะ Financial Espresso by pick Jiraporn FChFP ค่ะ
ยังมีคลิปดีๆรออยู่เพียบ ชอบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะ